สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผม KornKT นะครับวิดีโอนี้มาสรุปแบบสั้นๆแบบเข้าใจง่ายๆนะฮะว่าการแถลงข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคือ NASA ค้นพบอะไรมีความน่าสนใจอย่างไรแล้วก็มีประเด็นอะไรที่เกิดขึ้นในระหว่างการแถลงข่าวกันบ้างนะครับก็หลายท่านน่าจะได้รับชมการการถ่ายทอดสดเมื่อคืนกันไปแล้วแหละว่าทาง NASA เนี่ยมีการเปิดข้อมูลครับว่าเป็นสัญญาณบ่งชี้ทางชีวภาพหรือ Biosignature เนี่ยที่ชัดที่สุดจากตัวอย่างหินที่เก็บมาจากดาวอังคารนะฮะเป็นหินที่ยาน Perseverance เนี่ยครับรถสำรวจแบบไม่มีมนุษย์ที่วิ่งอยู่บนดาวอังคารเนี่ยได้วิ่งไปแล้วก็ไปเก็บกลับมาได้นะฮะโดยเก็บไว้แล้วก็มีการใช้อุปกรณ์บนยานเนี่ยในการสำรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมเท่าที่สามารถทำได้นะฮะในพาดหัวก็จะเขียนว่า Discover Potential Biosignature ครับจากตัวอย่างหินที่ยาน Perseverance เนี่ยเก็บมาได้ในช่วงกลางปีที่แล้วในเดือนกรกฎาคมของปี สองพันยี่สิบสี่ ในตรงนี้ครับจะเป็นภาพจำลองนะฮะของบริเวณหุบเขาที่เป็นแม่น้ำโบราณนะครับชื่อว่า Neretva Valleys นะฮะเป็นจุดที่ยาน Perseverance เนี่ยครับกำลังออกสำรวจอยู่เมื่อย้อนกลับไปหลายพันล้านปีที่แล้วเนี่ยมันเคยมีสายน้ำรินไหลมาก่อนนะฮะ ก่อนที่ตัวน้ำเนี่ยครับก็จะแห้งเหือดไปแล้วก็เหลือไว้เป็นเพียงแค่ดินตะกอนครับที่ถูกทับถมกันมาและตัวยาน Perseverance เนี่ยครับก็ได้เดินทางไปสำรวจไปเก็บตัวอย่างมาซึ่งในจุดที่เก็บตัวอย่างเนี่ยครับ ชื่อว่า Sapphire Canyon นะครับเป็นก้อนหินที่ชื่อ Cheoah Falls นะครับอยู่บริเวณที่ชายขอบของตัวลำธารตัวนี้เลยนะฮะตัวแม่น้ำดังกล่าวเนี่ยมีความกว้างมากกว่า สี่ร้อย เมตรด้วยกันนะฮะการตรวจเจอ Biosignature เนี่ยต้องย้ำก่อนว่าเรายังไม่เจอเอเลี่ยนนะฮะอันนี้เป็น keyword เลยว่าการค้นพบในครั้งนี้ไม่ใช่การเจอชีวิตนอกโลกหรือเป็นการยืนยันว่านี่ไงอันนี้คือฟอสซิลของจุลินทรีย์ที่อยู่บนดาวดวงอื่นนะครับแต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยอาจจะมาจากกระบวนการของจุลินทรีย์ที่ใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้วนั่นเองครับซึ่งถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเนี่ยน่าจะเป็นกระบวนการที่มาจากสิ่งมีชีวิตนะฮะ ต้องย้อนกลับมาดูที่ภาพนี้กันนะฮะตัวแถบสีขาวๆเนี่ยคือร่องรอยที่บ่งชี้ว่าเคยมีสายน้ำไหลผ่านมาก่อนในอดีตแต่จุดสำคัญของเราอยู่ที่ตัวบริเวณที่เป็นจุดลายคล้ายเสือดาวฮะตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้เรียกว่าเป็น Leopard Spot นะฮะเดี๋ยวเราขยายภาพให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกันก่อนนะฮะตรงร่องรอยบริเวณนี้เนี่ยมีการใช้อุปกรณ์บนยาน Perseverance ในการสำรวจครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาจากกระบวนการ Redox ในสิ่งมีชีวิตนะฮะจากในจุลินทรีย์เพราะว่าบนโลกของเราเราตรวจพบกระบวนการจากจุลินทรีย์แบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะแม้แต่ในสถานที่ที่หนาวเหน็บและก็มีออกซิเจนเบาบางนะฮะซึ่งคล้ายกับบนดาวอังคารเนี่ยอย่างในบริเวณแอนตาร์กติกาเนี่ยก็เจอกระบวนการที่คล้ายคลึงกับแบบนี้ได้เช่นกัน แต่อย่างที่บอกครับว่าถึงแม้บนโลกของเราจะเจอแบบนี้ได้ ก็ไม่ได้แปลว่าตัวอย่างตัวของ Sapphire Canyon เนี่ยที่ถูกพบในตัวขวามือตรงเนี้ยครับ จะเป็นการบ่งชี้ว่าอันเนี้ยคือร่องรอยของชีวิตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอุปกรณ์บนยาน Perseverance เนี่ยครับก็มีความสามารถที่ค่อนข้างจำกัดตัวยานตัวนี้เลยนะฮะ จริงๆภาพนี้ตัวจุดสีขาวๆเนี่ยก็คือการร่องรอยของการเก็บตัวอย่างหินมานะฮะ จากตัวหินที่มีชื่อว่า Cheyava Falls นั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นทำให้ทาง NASA เนี่ยยังต้องการภารกิจในการไปเก็บตัวอย่างหินจากดาวอังคารกลับมายังโลกของเรา ที่ที่จะมีห้องแลบมีอุปกรณ์ในการวิเคราะห์ที่ละเอียดกว่าบนดาวอังคารนะฮะ เพื่อมายืนยันอย่างแน่ชัดว่าที่เราค้นพบเนี่ยคือเป็นร่องรอยจากกระบวนการของชีวิตบนดาวอังคารในอดีตจริงๆ หรือมาจากกระบวนการอื่นที่เรายังไม่เข้าใจในปัจจุบันหรือเปล่า อันนี้ฮะคือเป็นสเกลที่ใช้ในการยืนยันความมั่นใจในการตรวจเจอชีวิตฮะหรือ Confidence of Life Detection Scale นั่นเอง มันจะเริ่มมาจากการตรวจเจอสัญญาณบ่งชี้ฮะ และขั้นต่อมาคือการตัดความเป็นไปได้ที่มันจะมาจากการปนเปื้อนจากแหล่งอื่นๆ ข้อที่สาม ต้องยืนยันว่ากระบวนการทางชีววิทยาเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้บนดาวดวงนั้น ซึ่งดาวอังคารเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะฮะ ในอดีตดาวอังคารเคยมีสายน้ำไหลผ่านเป็นที่ค่อนข้างมั่นใจแล้ว และหลักฐานต่างๆบ่งชี้นะฮะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยอาจจะเหมาะสมให้ชีวิตอยู่ได้หรือเปล่า ข้อที่สี่ ต้องตัดความเป็นไปได้เชิงอื่นออกไปนะฮะ กระบวนการทางเคมีต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เองโดยไม่ต้องอาศัยชีวิต ข้อที่ห้า ต้องการสัญญาณตรวจจับจากแหล่งอื่นๆ ข้อนี้เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ อย่างภาพถ่าย ยู เอฟ โอ หรือภาพถ่ายของสิ่งที่อาจจะเป็นสัญญาณจากต่างดาวเนี่ย เราไม่สามารถเอาแค่ภาพอย่างเดียว หรือสัญญาณวิทยุแค่อย่างเดียว เช่นกันกับตัวอย่างจาก Perseverance เนี่ยครับ เอ่อ ข้อมูลจากเพียงแหล่งเดียวเนี่ย มันไม่สามารถยืนยันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ว่ามันจะมาจากสิ่งมีชีวิต ถ้าจะเป็นไปได้มันต้องสามารถทำซ้ำด้วยกระบวนการอื่นๆ ทำซ้ำในที่อื่นๆ จนมั่นใจว่าเอาละอันนี้คือชีวิตจริงๆได้นะฮะ ข้อที่หก คือต้องตัดความเป็นไปได้ของสมมติฐานอื่นๆออกไป และข้อที่เจ็ด คือต้องมีการยืนยันจากหน่วยงานอื่นๆ จากนักวิทย์คนอื่นครับ ไม่ใช่ว่า NASA ประกาศมาปุ๊บ แล้วเราเชื่อแล้วเอาไปบอกได้เลยว่านี่คือชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังต้องการการยืนยันการวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกเยอะมากๆ การกล่าวอ้างอะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นการเจอเอเลี่ยนเนี่ยครับ ต้องการหลักฐานที่ใหญ่ยิ่งนะฮะ ถือว่าณจุดๆนี้ที่เราได้เห็นกันเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะฮะ แล้วก็จะนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ การ วิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมในอนาคตอย่างแน่นอน ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะ คือทาง NASA เนี่ยมีการเน้นย้ำเรื่องของภารกิจนำตัวอย่างหินกลับโลกมาบ่อยมากๆ มันไปสอดคล้องกับร่างงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก ของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ ว่าจะมีการตัดงบภารกิจเอาหินจากดาวอังคารกลับโลก เนื่องจากมันแพง ใช้เวลานาน แล้วก็แบบเชื่องช้านะฮะ ก็อาจจะเป็นที่มาว่าในการแถลงข่าวครั้งนี้เนี่ยมีการพูดถึงตัว Mars Sample Return พูดถึงภารกิจเชิงวิทยาศาสตร์ต่างๆของ NASA แบบเยอะมากๆเลย ถ้าถ้าดูจะเห็นเลยนะฮะว่ามีการใช้ keyword ต่างๆ เน้นย้ำความสำเร็จของโครงการต่างๆ รวมถึงโครงการ Artemis ภารกิจสำรวจเชิงวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพราะว่า NASA โดนตัดงบเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่า เอ่อ การค้นพบในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นก้าวแรกที่น่าจับตานะฮะ มีการเปิดตัวงานวิจัยเนี่ยเป็น Open Access นะฮะ ให้นักวิทย์ เอ่อ จากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยสามารถไปเข้าถึงข้อมูล สามารถนำไปวิเคราะห์หาข้อหักล้างให้ได้นะฮะ ว่ามันอาจจะเกิดจากกระบวนการอื่น จนถึงจุดที่มันหักล้างไม่ได้เนี่ย จนถึงจุดที่เรานำตัวอย่างกลับมายังโลกได้เนี่ย เพื่อให้มั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ว่าเราไม่ได้ ส่งยืนยันไปแล้วว่า โอเค มันเป็นชีวิตนอกโลกแล้วมาพบอีกทีว่า เอ้า เป็นกระบวนการอื่นนั่นเองนะฮะ ก็เป็นที่เน้นย้ำอยู่ว่าการกล่าวอ้างที่ยิ่งใหญ่ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่นะฮะ ต้องการหลักฐานที่ใหญ่ยิ่ง เรายังอยู่ในจุดเริ่มต้นของ เอ่อ การพยายามหาคำตอบครับ ว่ามีชีวิตอยู่บนดาวดวงอื่นจริงๆหรือไม่ คำตอบมันอาจจะมี หรืออาจจะไม่มี ความน่าจะเป็นมันเยอะมากๆครับ เรามีดาวเคราะห์มากกว่าดาวฤกษ์ เอาแค่ใน galaxy ทางช้างเผือกเพียงแค่แห่งเดียวเนี่ย ควรจะมีดาวเคราะห์มากกว่าแสนล้านดวงนะฮะ ความเป็นไปได้มันเต็มไปหมด นาซ่ามีพูดถึงภารกิจอย่าง Europa Clipper ส่งไปสำรวจดวงจันทร์ยูโรปาที่มีมหาสมุทรใหญ่กว่าบนโลกทั้งใบ มีภารกิจ Dragonfly นะฮะ เอาโดรนไปบินบนดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ ผมว่าเรามันอยู่ในจุดเริ่มต้นนะฮะ ก็อย่างที่เราเคยสัมภาษณ์กับนักวิทย์ไปนะฮะ เขาจะชอบยกตัวอย่างว่าการที่เราไปตักน้ำจากทะเลมาแค่แก้วเดียวเนี่ย แล้วเราบอกว่า เฮ้ย เราไม่เจอปลาเลย แปลว่าทะเลไม่มีปลาหรือเปล่า มันไม่สามารถด่วนสรุปอย่างนั้นได้ อาจจะมีจุลินทรีย์ขนาดเล็กที่มองไม่เห็น เราต้องการการสรุปด้วยข้อมูลที่ละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ คือมันมีความเป็นไปได้อยู่เยอะมาก และในตอนนี้คือเหมือนเราได้เห็นนะฮะว่าหน่วยงานต่างๆ พยายามค้นหาคำตอบกันอย่างไร เรียกว่าเป็นหนึ่งในก้าวที่น่าจับตามองนะฮะ แต่สิ่งที่เน้นย้ำการค้นพบครั้งนี้คือสัญญาณบ่งชี้ทางชีวภาพ หรือ Biosignature เท่านั้นครับ ไม่ได้เป็นการพบชีวิต NASA ยังไม่เจอฟอสซิลของเอเลี่ยน และ ไอ้ Biosignature เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาจากชีวิตเสมอไปนะฮะยังมีความเป็นไปได้อีกหลากหลายมากๆการจะให้มั่นใจว่ามันมาจากชีวิตจริงๆอาจจะต้องนำตัวอย่างกลับมายังโลกหรือมีการตรวจสอบพบเจอกับภารกิจอื่นๆในอนาคตแต่แน่นอนว่าการสำรวจในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในหมุดหมายที่กำหนดนะฮะว่า NASA จะได้งบประมาณเพิ่มไหมจะมีภารกิจไปสำรวจในรูปแบบใดนะฮะก็วันนี้มาสรุปคร่าวๆประมาณนี้ฮะเกี่ยวกับข่าวการค้นพบเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะในไลฟ์นี่ข้อมูลค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยถ้ามีผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามีสรุปเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการค้นพบในครั้งนี้แบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมาในไลฟ์วันอังคารนะฮะในรายการอวกาศน่ารู้ไลฟ์นะฮะพบกันทุกวันอังคารสองทุ่มครึ่งทาง Facebook และก็ YouTube ช่อง KornKT นะครับมาพบกันได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันนะฮะในวิดีโอนี้รวมถึงจากใน live stream ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KornKT เอาไว้นะฮะและกลับมาพบกันใหม่ได้นะฮะในวิดีโอถัดไปวันนี้ผมKornKT ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ